ตอนปรสิตตัวร้าย
พี่เดชเจ้าคะหยุด
What?
ก็พี่เดชออกไปข้างนอกมา แถมเมื่อกี้นารีเห็นนะเจ้าคะว่าพี่เดชเอาตัวไปกลิ้งที่สนามหญ้ามาใช่ไหม
Why? Break out so fun นะครับน้องนาลี Let's enjoy ครับ
เซแบบนี้ เฮ้ย พูดเยี่ยงนี้ แสดงว่าพี่เดชไม่รู้จักปรสิตตัวร้ายๆแน่
อะไรนะ ปรสิต
ไม่ค่ะ ดูปากนารีนะคะ ปรสิต
แล้วมันคืออะไรปรสิตน้องนาลีช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้พี่ฟังได้ไหม Expression requesting
จะให้นารีอธิบายอาจจะยังไม่ดีพอ เดี๋ยวนารีจะขออัญเชิญคุณหมอขนเก่ง แถมยังใจดี มาคุยกันด้วย โอมเพียง
สวัสดีค่ะ พบกับหมอมิวอีกแล้วนะคะ หมอได้ยินคำขอร้องของหนูนารีแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะอัครเดชตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ว่าปรสิตตัวร้ายคืออะไร
Why?
ปรสิตหรือพาราไซต์คือสิ่งมีชีวิตที่พบบนตัวของสัตว์เลี้ยง มักก่อให้เกิดอันตรายตามมาค่ะ โดยมีทั้งชนิดภายนอก เช่น เห็บ หมัด เหา และปรสิตที่พบในร่างกาย เช่น พยาธิทางเดินอาหาร และพยาธิหนอนหัวใจค่ะ มาเริ่มกันที่เห็บเลยละกันนะคะ โดยเห็บเนี่ยมักเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบบนตัวสุนัขค่ะ จะกินเลือดเป็นอาหาร มักทนต่ออากาศร้อนแล้วก็ชื้นได้ค่อนข้างดีค่ะ โดยรู้ไหมคะว่าเห็บตัวเมียสามารถวางไข่ได้ถึงครั้งละ 5,000 ฟองเลยนะคะ เห็บมักจะก่อให้เกิดอาการคัน แล้วก็ดูดเลือดสุนัข แต่นอกจากนี้แล้วอะค่ะ สามารถเป็นพาหะนำโรคเช่น โรคพยาธิเม็ดเลือดได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยล่ะค่ะ เพราะจะทำให้เกิดภาวะเลือดจาง เกล็ดเลือดต่ำ และภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้ค่ะ โดยแม้ว่าภายในบ้านจะไม่มีเห็บเลย แต่ว่าน้องๆ ก็สามารถติดเห็บจากสิ่งแวดล้อมภายนอกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้า ร้านอาบน้ำตัดขน หรือแม้แต่โรงพยาบาลสัตว์ค่ะ โดยการติดเชื้อสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะคะ แม้เห็บเพียงตัวเดียวที่มีเชื้อมากัด ก็สามารถทำให้น้องๆป่วยได้เลยละค่ะ ส่วนหมัดนะคะ จะมีตัวเล็กแล้วก็ลีบแบนค่ะ มักจะดูดเลือดของน้องแมวเป็นหลักค่ะ โดยที่หมัดเนี่ยค่ะ ก่อนที่เขาจะดูดเลือด เขามักจะปล่อยน้ำลายไปบริเวณที่ปากแผล ซึ่งสามารถทำให้น้องๆ ป่วยเป็นภาวะภูมิแพ้น้ำลายหมัดได้นะคะ ซึ่งพบได้ทั้งในน้องสุนัขแล้วก็น้องแมวเลยล่ะค่ะ อาการที่พบก็จะมีผิวหนังแดงอักเสบ คัน แล้วก็ขนร่วงมากค่ะ นอกจากนี้หมัดยังเป็นพาหะนำโรคที่สำคัญก็คือโรคพยาธิตืดหมัดค่ะ สามารถพบได้ทั้งน้องสุนัขแล้วก็น้องแมวนะคะ ที่สำคัญยังสามารถติดคนได้ด้วยนะคะ
ซึ่งเห็บและหมัดนี่แหละที่เป็นปรสิตสุดฮิตที่พวกเราควรระวัง แบบนี้มีวิธีป้องกันปรสิตภายนอกอย่างพวกเห็บหมัดยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะวิธีการป้องกันนะคะมีหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยากิน ยาหยดหลัง สเปรย์ แชมพู หรือแม้กระทั่งปลอกคอด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหมอก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนเลยค่ะ ที่สามารถป้องกันได้ 100% เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆ ควรต้องระมัดระวังไม่ให้น้องๆโดนเห็บหมัดกัดอยู่ดีนะคะ นอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังในสิ่งแวดล้อมร่วมด้วยค่ะ และควรปรึกษาสัตวแพทย์ทุกครั้งก่อนที่จะเลือกใช้วิธีใดก็ตามค่ะ
แล้วพวกปรสิตภายในที่เห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่านี่น่ากลัวสุดๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะอัครเดชรู้ไหมว่าในประเทศไทยอะค่ะ พบพยาธิได้หลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิปากขอ พยาธิตัวกลม พยาธิตัวตืด โดยสามารถติดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ มีการติดหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินไข่ของพยาธิในอุจจาระ หรือการกินตัวอ่อนตามสิ่งแวดล้อม การติดจากแม่สู่ลูก เช่น การติดผ่านน้ำนม หรือผ่านรก นอกจากนี้การกินตัวหมัดหรือว่าตัวเหาเข้าไป ก็สามารถทำให้ติดพยาธิได้เหมือนกันนะคะ อาการที่พบก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ โดยความรุนแรงก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณ แล้วก็ชนิดของพยาธิที่ติดเข้าไปค่ะ อาจจะมีอาการตั้งแต่ซึม เบื่ออาหาร อาเจียน ท้องเสีย อาการช่องท้องกลาง หรือบางครั้งอาจพบว่ามีภาวะเลือดจางได้เลยนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำว่าควรป้องกันโดยการถ่ายพยาธิอย่างสม่ำเสมอทุก 3-6 เดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะ พยาธิภายในที่มักพบได้อีกชนิดหนึ่งก็คือพยาธิหนอนหัวใจค่ะ โดยติดจากการโดนยุงมากัดนะคะ อาการที่พบก็คือจะมีอาการเช่นซึม เบื่ออาหาร เหนื่อยง่าย ไอแห้งค่ะ โดยพยาธิหนอนหัวใจอะค่ะ มักจะทำให้เกิดภาวะอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ปอด หรืออุดตันบริเวณห้องหัวใจ ส่งผลให้มีภาวะปอดอักเสบ หัวใจล้มเหลว จนกระทั่งน้องๆเสียชีวิตได้เลยนะคะ ดังนั้นการป้องกันพยาธิหนอนหัวใจจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับน้องหมาและน้องแมวมากๆนะคะ
แบบนี้ถ้า my daddy or มามีอยากพาพวกผมไปถ่ายพยาธิหรืออยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องปรสิตตัวร้ายต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ง่ายๆเลยนะคะ สามารถพาน้องๆเข้ามารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลของเราก็ได้นะคะ
อย่าลืมติดตามรายการของเรา แล้วมาเจอนารีกับพี่อัครเดชและน้อนหมาแมว และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย พร้อมสารพัดเรื่องน่ารู้ เพื่อกลายเป็นทาสมือโปร ในรายการ CU MiniMon นะคะ
โซเอทิส ร่วมสนับสนุนการให้ความรู้ด้านสัตว์เลี้ยงที่ถูกต้อง